แม่ถามว่ามีครีมกันแดดขายไหม <laughs> จะซื้อเหรอคะแม่ทริคให้ว่าเลือกอย่างไรนะคะ จดนะคะคุณแม่ค่ะกระดาษปากกาพร้อมค่ะนะคะเนาะพร้อมหรือยังคะอ่ะวิธีการเลือกครีมกันแดดนะคะสำหรับลูกน้อย จริงๆต้องบอกว่าครีมกันแดดนั้นนะคะเหมาะสำหรับในการใช้กับเด็กที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป มีความสำคัญจำเป็นเช่นเดียวกันนะคะเนาะเพราะว่าจะช่วยปกป้องรังสีต่างๆ ไม่ให้มาทำร้ายผิวลูกนะคะเนาะวิธีการเลือกก็คือ 1 เลือกที่มีความอ่อนโยนนะคะผ่านการทดสอบว่าใช้ได้สำหรับผิวของลูกน้อยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ hypoallergenic test อะไรต่างๆนะคะให้เลือกใช้แบบนั้น แล้วก็เลือกนะคะที่มีการใช้สารกันแดดนะคะที่เป็นแบบ mineral หรือ physical นะคะเนาะ sunscreen นะคะก็คือมันจะมีการใช้หลักการคือสะท้อนนะคะรังสีออกไปไม่ได้ดูดซึมเอารังสีเข้าสู่ผิวนะคะเนาะเลือกสารกันแดดยกตัวอย่างเช่น zinc oxide ไทเทเนียมไดออกไซด์แบบนี้ได้นะคะเพราะว่าสารกันแดด 2 ตัวนี้นะคะเนาะมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันรังสีได้ดี แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าแสบตรงบริเวณที่ทาที่ดวงตาหรือว่ามุมปากน้องแบบนี้เป็นต้นนะคะ เลือกที่มี SPF นะอยู่ที่ 40-50 นะคะเนาะแล้วก็ PA นะคะอยู่ที่ประมาณ 3-4 บวกนะคะเนาะแล้วก็สามารถใช้กันแดดให้กับลูกได้ที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปทานะคะเยอะๆหนาๆนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าปกคลุมทุกพื้นผิวลูกทาก่อนออกแดดนะคะอย่างน้อย 15 นาที ทาซ้ำนะคะทุก 2 ชั่วโมงก็จะช่วยปกป้องผิวหนังลูกไว้